ส่งไลน์มาแล้วนะเดี๋ยวนะ ครูขอดูก่อน คืออยากจะรู้เฉยๆมันต้องรู้ไงว่า เรามาถึงได้ถึงไหน400 480เท่ากับ เดี๋ยวนะ มองไม่เห็น480เท่ากับ 20% เพิ่ม120จะได้กี่เปอร์เซ็นต์120 480 120 x 120อ่ะเดี๋ยวไปดูดิทีนี้ ดู 3.1 ก่อน ไม่เหมือนใช่ไหม
ครับ
สมมุติ x ออกมาไม่เหมือนใช่ไหม ไม่เหมือนนะ ของเรานี่เป็นอะไรนะ เป็น เราเอา480กับ120ใช่ไหม
ใช่
แสดงว่ายังจับจุดไม่ถูก ดูก่อน เขาบอกว่า เสื้อยืด ขายติดราคาไว้600บาท ขายลดราคาให้ลูกค้าในราคา480บาท ได้กำไร 20% ถ้าผู้ขาย ขายในราคาปกติ จะขายได้กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ แสดงว่าอะไรไอ้ 20% เนี่ยคือ คือกำไรที่
ราคา
ของ480ใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าขาย600เนี่ยแสดงว่ามันจะมากกว่าหรือน้อยกว่า 20%
ต้องมากกว่า
มันจะมากกว่าใช่ไหมเอาลืมปรับปากกาแป๊บนึง ปรับปากกาโอเค เดี๋ยวตอน สำคัญตรงนี้ สำคัญตอนจับคู่อัตราส่วนนี่ให้ได้เนี่ย ตอนเทียบอัตราส่วนเนี่ย ราคาต้องคู่กับราคา เปอร์เซ็นต์ต้องคู่กับเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นราคาก็เอาส่วนจริงๆระหว่าง600กับ400เนี่ย มันจะอยู่บนอยู่ล่างก็ได้นะ อย่างเช่นนะสมมุตินะ ในนี้เข้า600ขึ้นข้างบนใช่ไหม
อืม
เราจะเอา400ขึ้นก็ได้นะ480ส่วน600แต่ว่าทีนี้ การจับคู่เครื่องหมายเท่ากับตรงเนี้ยฝั่งตรงข้ามเนี่ย นะ มันก็จะต้องจับคู่ให้ตรงกับราคาเหมือนกัน เปอร์เซ็นต์ที่ได้ กำไรที่ได้ของ480คือเท่าไหร่ 20% ใช่ไหม
ครับ
เนี่ยกำไร 20% เพราะฉะนั้น เราต้องเอากำไรนะขึ้นอยู่ข้างบนด้วยเพราะเราใช้ราคา480ถ้าอย่างนี้นะคือเราจะกำหนดบนกำหนดล่างก็ได้แต่ว่าเราต้องจับคู่ให้ถูกอ่ะ ก็คือกำไร 20% ก็คือ120ใช่ไหม
ครับ
ส่วนข้างล่างเรายังไม่รู้ไง600กี่บาทใช่ไหมเอ้ย600ได้กี่เปอร์เซ็นต์ไหมเราก็ใส่ x ไว้อย่างเงี้ย แต่ทีนี้สุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะถูกย้ายไปย้ายมาเนี่ยสีเขียวก็ได้ อันนี้อธิบายให้ดูก่อนนะอธิบายตรงนี้ให้ดูก่อนว่า ไอ้นี่อยู่บนก็ได้ไอ้นี่อยู่ล่างก็ได้ แต่เวลาย้ายสมการเนี่ยสุดท้ายเราต้องการให้ x มันมาอยู่ข้างบนใช่ไหมเพื่อที่จะได้คิดง่ายๆว่าเพราะเราอยากรู้ว่า x เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหม สุดท้ายเราก็ ต้องกลับ x มาอยู่ข้างบนอยู่ดี การกลับ x อยู่ข้างบนเนี่ยมีอยู่2แบบก็คือแบบย้ายขึ้นมาข้างบนอย่างนี้แบบปกติใช่ไหมบรรทัดต่อไปมันก็จะกลายเป็น480คูณกับ x ใช่ไหม ส่วนด้วย600อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ เท่ากับ120ใช่ไหมถ้าคิดธรรมดาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วสุดท้ายเราก็ต้องมานั่งคิด x ให้เหลือตัวเดียวอ่ะให้อยู่ ตรงให้อยู่กับเครื่องหมายเท่ากับอ่ะเหลือตัวเดียวก็คืออะไรก็ต้องย้าย600ขึ้นไปข้างบนย้าย480ลงมาข้างล่างอีก มันก็จะกลายเป็น x 120คูณกับ600หารด้วย480ซึ่งวิธีนี้อันนี้ที่ครูทำให้ดูนี่คือมันดูยุ่งยาก เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้ง่ายนะแล้วก็ต้องเร็วในข้อสอบด้วยนะ วิธีคิดทริคแรกเนี่ยก็คือว่า เราต้องเอาสิ่งที่เราต้องการหาน่ะ ให้มันอยู่ข้างบนก็ได้คำว่าอยู่ข้างบนข้างล่างก็คือไอ้เลขเศษส่วนนั่นแหละ เนี่ยอย่างนี้เรียกว่าข้างบน อย่างนี้เรียกว่าข้างล่าง โอเคไหมที่ภาษาของครูนะ ข้างบนกับข้างล่างอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้ เปอร์เซ็นต์ของ600เนี่ยก็คือเราเอา x มาไว้ข้างบน เราเอาสิ่งที่เขาให้มาเนี่ยมาไว้ข้างล่าง เสร็จแล้วก็เอาราคา มาจับคู่ข้างบน ราคาที่รู้เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย ไว้ข้างล่างอย่างเงี้ย พอเวลาอยากหา x ก็ย้ายได้ทันทีเลยใช่ไหม ก็ย้ายตัวไหนบอกหน่อย อยากรู้ x
ย้าย
ย้ายตัวไหน
400แบบเอ๊ะ600วะครับ
ทำยังไงก็ได้ให้เหลือ x ตัวเดียว เดี๋ยวนี้อีกอย่างหนึ่ง ครูเรียกว่าอันนี้ฝั่งขวา เอาเครื่องหมายเท่ากับนี้เป็นอยู่ตรงกลาง อันนี้ฝั่งซ้าย ทำยังไงก็ได้ให้ x อยู่ฝั่งขวาตัวเดียวทำไง
อ่า ย้าย600กับ หาร480ไปอยู่อีกฝั่งใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ แสดงว่าเรายังไม่เก็ตเรื่องย้ายสมการ ถ้าออกมาแบบเนี้ยอยากให้ x อยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ก็แค่ย้าย120ขึ้นไปคูณไง
อืม
ย้ายสมการอ่ะย้ายมันจะย้ายครั้งเดียวไง เมื่อกี้มันย้ายมั่วไปหมดเลยไหมเยอะแยะไปหมดเลย เนี่ย
ใช่
เดี๋ยวนะ โอ้ยโทษที เนี่ย120เท่ากับ x นึกออกยัง
ครับ
ต้องหัดย้ายแล้วแหละ หัดย้ายให้เป็น หัดใช้เครื่องมืออ่ะ หยิบเครื่องมือมาเสร็จ ก็ต้องใช้ให้เป็นด้วยนะ เรื่องอัตราส่วนร้อยละเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นการจับมาเท่ากับกันน่ะ แล้วก็ ให้เศษกับส่วนน่ะ มันเป็นชนิดเดียวกันก็คือ ถ้าเป็นตัวเงิน ก็เอาตัวเงิน นี่ตัวเลขตัวเงินใช่ไหม นี่ตัวเงิน อันนี้เศษกับส่วนเนี่ย อันนี้อะไร นี่เปอร์เซ็นต์ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันต้องมาอยู่เขาเรียกอะไร มันต้องมาอยู่ในกลุ่มเดียวกันให้ได้ก่อนน่ะ เสร็จแล้วตัวเงินกับเปอร์เซ็นต์ก็ค่อยตรงกันไง ว่า600เท่าไหร่400ได้ 20% อย่างเงี้ย แล้วเราก็ย้ายหา ต้องซ้อมอ่ะ ต้องซ้อมแบบนี้ ซ้อมเยอะๆ เอาโจทย์เดิมนี่แหละ แล้วก็นั่งซ้อมจนได้อ่ะ เนี่ย อย่างวันนั้นให้แคปไปอ่ะ แคปไปยังไอตัวเนี้ย หน้านี้ให้แคปวันนั้นน่ะจำได้ แคปไปยัง
แคบครับ
แคปแล้วเก็บไว้ก่อน แล้วก็ พอถึงเวลาซ้อมเนี่ยก็คือเขียนแต่โจทย์ เขียนลงในกระดาษเนี่ย เขียนแต่โจทย์ เขียนแต่โจทย์ อย่างเงี้ย เสร็จแล้วก็นั่งคิด แล้วก็มาดูวิธีการ ถ้าไม่ตรง ก็ อันนี้อาจารย์ แนะนำทริคนะ ถ้านึกอะไรไม่ออก จดเลย จดมันทุกตัวอักษร จดลงมา จดลงมา ที่แคปไว้เนี่ย จดลงมา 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 จดมาเลย จนครบเลย ลอกนั่นแหละ ลอกเสร็จรอบแรก รอบสอง เขียนแต่โจทย์ แล้วก็นั่งเขียนต่อลงมา อ้าว ลืม พอสมมุตินะ เขียนมาถึงตรงนี้ อ้าว ลืม ต่อไปอะไรวะ ก็เปิดดู แล้วก็ลอก ลอก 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 แล้วก็รอบสาม อย่างเงี้ย ถึงจะได้นะ เวลาไปเจอในห้องสอบอ่ะ มันถึงจะเร็ว ถ้าเราเอาแค่รอบเดียวแล้วจบ แล้วนึกว่าตัวเองถูกเนี่ย ถึงว่ามันถูกตอนเนี้ย แต่ไปเจอในห้องสอบเนี่ย มันก็ไม่ทันอยู่ดีอ่ะ ว่ามันจะหลงไปหลงมา งงไปงงมาไม่หยุด ทีนี้ ที่ถามนั่นแหละบอกว่าอะไรนะ ตอนขายลดราคาเนี่ย480ใช่ไหมได้กำไร 20% นะเนี่ยเกิน100เนี่ยใช่ไหมกำไร
ครับ
20% นะถ้าขาย600จะได้เท่าไหร่ นะก็คือ x ก็ย้ายแบบเมื่อกี้ที่เราคุยกันใช่ไหม
ครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้วเห็นไหมพอย้ายขึ้นมาเสร็จปั๊บ มันก็เป็นรูปนี้แล้วเนี่ย ก็เอาอะไรตัดทีนี้ เอา10ตัดก่อนนี่วิธีการที่ดูเอา10ตัดก่อนใช่ไหม เหลือ60เหลือ48เสร็จแล้วเอาอะไรตัดอีก
เอา
เอาอะไรเนี่ยเอาแม่4นะเนี่ยแม่4
อืม
4 1เป็น4ใช่ไหม4 2เป็น8ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ตัดกับไม่ได้ตัดกับตัวนี้ด้วยตัดกับตัวนี้นะ4 1 4 4 2 8 4 3 12ใช่ไหม3ตัวเดียวนะ12หายไป4
ครับ
0ได้0อย่างนี้นะวิธีการ แล้วก็ตัดมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเหลือก็แม่12เนี่ยใช่ไหม12 1 12 5หมดแล้ว
ครับ
อะไรที่มันเป็น อย่างเงี้ยใช่ไหมนี่ตัวนี้ มันคือเลขอะไรเนี่ย
ก็เท่ากับ5 5หาร 1
มันคือเลข 5ใช่ไหม มันคือเลข5อะไรที่ส่วนหนึ่งคือเลข5เพราะฉะนั้นก็จับ5คูณกับ30ก็ได้แล้วเนี่ย5 35ใช่ไหม5 35ใส่0ไปตัวนึงก็150มันก็คือได้กำไรเท่าไหร่
50
50% ถ้าขาย600เนี่ย อันนี้ ไอ้พวกโจทย์เสริมเนี่ย ครูจะไม่ค่อยให้แคป ครูจะให้แคปไอ้พวกโจทย์หลัก เพราะว่าอะไร โจทย์เสริมเนี่ยเวลาให้ไฟล์ไปแล้วเนี่ยให้ไปนั่งคิด นะ ให้ไปนั่งคิดเอานะครับถ้าไม่แน่ใจก็ค่อยมาถามครูแล้วกัน ย้อนหน่อยนิดนึงทีนี้ข้อ4ข้อเดี๋ยวเอาไปทำข้อ 4.1 ข้อ 4.1 ยังไม่ได้ทำใช่ไหม
ใช่ครับ
ย้อนก่อน เอาข้อ4ก่อนย้อนข้อ4ใหม่ โจทย์มีมาแบบนี้ เขาให้มาอย่างนี้ แล้วเขาก็ถามเลยว่ามันตรงกับข้อไหนใช่ไหมวันนั้นเราคุยกันไปแล้วแหละ
ใช่
อย่าลืมนะว่าอันนี้มันคือ รูท3นะรูท3รูท3นอกนั้นรูท2รูท2จำไว้ด้วยนะ ไอ้พวกรูทเลขคี่น่ะมันติดลบได้ จำแค่นี้พอแล้วไอ้เลขคู่น่ะเราคุ้นเคยอยู่แล้วไงเพราะมันเป็นรูท2รูท2ห้ามติดลบ ห้ามมีตัวเลขติดลบ แต่รูท3น่ะมันติดลบได้เพราะฉะนั้นถ้าไปเจออย่างนี้ในข้อสอบนี่บางคนเนี่ย จำว่ารูทติดลบไม่ได้นี่เจอเลขตัวนี้ไปงงตายเลยทีนี้ไปไม่ถูก
อืม
นะเพราะฉะนั้นรูทเลขคี่อ่ะรูท3อ่ะติดลบได้รูท2ติดลบไม่ได้ นะ แล้วทริคอีกอย่างหนึ่งก็คือที่จะต้องไปนั่งซ้อมมาดีๆก็คือหัดท่องรูท3ทีเนี้ย เนี่ยท่องเลข1ถึงเลขเลข0ถึงเลข9เนี่ยหัดท่องรูท3เนี่ย ไม่ใช่หัดไม่ใช่รูท3หัดท่องเลขยกกำลัง3ปกติเราท่องเลขยกกำลัง2ใช่ไหม2 2เป็น4ใช่ไหม4 4 16 3 3เป็น9อะไรเงี้ย5 5 25แต่ถ้าเจอโจทย์แบบเนี้ยเราต้องหัดท่อง เลขยกกำลัง3ก็นี่แหละตามตารางที่เขียนไว้เนี่ย เอาแคปก่อนแคปยัง ให้แคปไว้ก่อน
ใช่แล้วครับ
แคปแล้วนะเดี๋ยวคุยต่อทีนี้ เนี่ยหัดจำไอ้0กับ1เนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่แล้วยกกำลัง3ยังไงก็ได้อย่างนั้น2ยกกำลัง3ก็8อย่างเงี้ย2คือ8 3คือ27 4คือ64คือต้องท่องอ่ะต้องท่องให้จำได้อ่ะ5คือ125 6คือ216 7คือ343 8คือ512 9คือ729หัดท่องนะหัดให้ชินอ่ะให้คุ้นหรือทำโจทย์ตัวนี้บ่อยๆเดี๋ยวก็ท่องได้เองอ่ะเดี๋ยวก็จำได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปเจอโจทย์ในข้อสอบเนี่ย ปั๊บเราเห็นปุ๊บเราก็รู้เลยนี่เลข8ใช่ไหม
ครับ
เห็นปุ๊บตัวนี้ก็เลข 9แล้วก็ลบ9ด้วย
ครับ
คือข้างในติดลบอะไร ยกกำลัง3ออกมามันต้องติดลบอยู่แล้วเพราะว่าอะไร มันคือลบ9คูณกัน3ครั้งอ่ะ
ครับ คูณกันสามครั้ง
ใช่ไหม อันนี้คูณนะคูณ
ใช่
เพราะฉะนั้นลบลบเอ้ยไม่ลบลบตรงนี้มันจะเป็นบวกใช่ไหมเสร็จแล้วก็มาคูณลบ9อีกรอบนึงจะกลายเป็นลบ
บวก ครับ
โอเคเนาะอันนี้รู้
ครับ
สรุปก็คือว่าจำตารางยกกำลัง3ไม่ได้ด้วยนะอันนี้ลบ9ไม่รู้นะอันนี้แม่13แม่13เราก็ต้องไปเล่นแม่13ด้วย13 13เท่ากับ169อ่ะ12 12เท่ากับ144ใช่ไหม13 13 เท่ากับ169อย่างนี้นะ
ใช่
ส่วนนี้บางคนนี่แหละมาเจอรูท2ก็จะตกใจอีกเอ้ยรูท2ติดลบไม่ได้นะแต่เขาใส่วงเล็บไว้มันคืออะไร
อืม มัน
มันคือลบ6คูณกับลบ6นะถ้าเขาใส่วงเล็บไว้อย่างเงี้ย แต่ถ้าไม่ใส่วงเล็บ ถ้าลอยอย่างนี้เลยเนี่ย ไม่ได้แต่อันนี้คือติด แต่เขาไม่ทำหรอกนะถ้าเขาไม่ทำหรอกข้อสอบ นะ มันต้องมีวงเล็บนะก็ใส่วงเล็บให้ด้วยนะครับเพราะอะไรถ้าอย่างนี้มันจะกลายเป็นอย่างนี้ ถ้าถอดวงเล็บนะมันจะกลายเป็น ก็นี่แหละตัวนี้ถ้าถอดวงเล็บก็จะกลายเป็นอย่างนี้ก็คือวงเล็บคูณกันอ่ะ โอเคไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นถอดออกมาเนี่ย ถอดออกมานี่ ก็เป็น6นั่นแหละใช่ไหม
ครับ
เพราะมันยกกำลังสองวงเล็บยกกำลังสอง จุดทศนิยมด้วย ส่วนใหญ่เขาจะเล่นเลข10คูณ10 10ยกกำลังสามเนี่ย10ยกกำลังสามเท่ากับเท่าไหร่
1,000ครับ
1,000ใช่เพราะฉะนั้น ไอ้จุดทศนิยมนี่แหละถ้าเห็นเมื่อไหร่ปั๊บแสดงว่าเราทำข้างล่างให้มันกลายเป็นเลข 1,000 นี้ได้อะนะ มันคือจุดทศนิยม
ครับ
มันคือจุดทศนิยมตัวนี้แหละมันก็คืออะไร216หาร 1,000 ใช่ไหม แล้วก็ใส่รูท3เข้าไป
ครับ
นะใส่รูท3เข้าไป ออกมาก็ได้เป็นเลข6ส่วนด้วย10นะตัดออกมาอีกทีก็3ส่วน5อย่างเงี้ย มันเป็นทริคอะนะพวกเนี้ย ถ้าใครรู้ทันเนี่ยจะทำข้อนี้เร็วมากเลยเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว พอถอดรูทออกมาเสร็จปั๊บมันก็จะกลายเป็นเลขตัวนี้แล้ว ก็จับรวมกันทีนี้5คูณ8ได้40ใช่ไหม เครื่องหมายบวกกับลบก็กลายเป็นลบ ลบ13ยังอยู่เหมือนเดิมอันนี้ทำไปทีละขั้นเลยเนี่ย แต่ตัวนี้ก็จับรวมกันใช่ไหม อันนี้เอา9กับ13ก็กลายเป็นลบ22ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็จับรวมกันลบกันกับ40เหลือ18เสร็จแล้วก็ทำข้างล่างตรงนี้ให้มันเป็น5แล้วกันก็คือเอา5คูณเข้า6 5 30นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรละก็ส่วนด้วย5ก็จับลบกันอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
แล้วก็เอา5เนี่ยมันเป็น3ชั้นอาจารย์ชอบเรียกว่า3ชั้นน่ะคือ1ชั้นที่1กับชั้นบน ชั้นที่2 ชั้นที่ 3มันเป็น3ชั้นชั้นที่3ทำไง
วง อืม
ย้ายขึ้นมาคูณ
อืม ครับ
นี่ย้ายขึ้นมาคูณย้ายขึ้นมาคูณกับ18ชั้นที่3อ่ะ ก็ไม่มีอะไรเนี่ย18คูณ5กับ30ลด3ก็เหลือ อันนี้ใช่ไหม
ครับ
90ใช่ไหม90ส่วน 27ก็ตัดออกมา
ใช่
ก็ได้เป็น10 10หาร3ก็ถ้าดูในช้อยนะถ้าจะทำให้ตรงในช้อยเนี่ย ก็เป็น 3.3333 ใช่ไหม
ใช่ครับ
ข้อ1โอเคอันนี้ข้อ4 4.1 ลองทำทีนี้แคปไปแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
ครับ แคปไปแล้วครับ
ลองทำครับ ลองทำ 4.1 ครับ
เนี่ยครับ